รีวิวเครื่องชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็เครื่อง ยู วี นะครับ ยู วี ก็คือเครื่องฆ่าเชื้อ ยู วี นะครับ สินค้าใหม่ยกกล่องนะครับ มีสายไฟแถมให้ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ มีแค่สายไฟนะฮะ ยี่ห้อโคคอมนะฮะ เป็นชาร์จ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือ Fast Charge นะครับสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะ เสียบปลั๊กนะฮะ สายไฟแถมให้นะครับ เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ มีสายไฟแถมให้ สินค้ายกกล่องนะครับ สินค้าใหม่ครับ เสียบปลั๊กกดตรงนี้นะฮะ เนี่ยแสงมันขึ้นนะฮะ เวลาเอาแบงค์ เอาเงินหรือเอาโทรศัพท์นะ เพื่อเข้ามาฆ่าเชื้อข้างในนี้ได้นะครับ วางตรงนี้นะฮะ เนี่ยมีแสงไฟสีม่วงนะครับ แล้วก็ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับ Fast Charge นะครับ วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้นะฮะ จะขึ้นชาร์จนะครับ จะมีเสียงบอกหมดนะฮะ ว่าตั้งเวลาได้ว่าฆ่าเชื้อกี่นาทีกี่นาทีนะมันจะมีเสียงบอก แล้วก็เสียงเตือนตอนมันดับไปแล้วประมาณว่าฆ่าเชื้อเสร็จหรือว่าการวางโทรศัพท์เพื่อชาร์จนี่จะมีเสียงบอกนะครับ นี่ฮะชาร์จอยู่นะครับ สีเขียวเป็นเท้าออกนะครับอันนี้คือไม่ชาร์จ วางปุ๊บนะครับ รอสักพักหนึ่งจะมีเสียงเตือนนะครับ เนี่ยฮะชาร์จแล้วนะครับ ประมาณนี้ใช้งานได้เต็มระบบสินค้าใหม่นะครับนะฮะอะแดปเตอร์ไม่ได้แถมนะครับ แถมเฉพาะสายนะครับ สินค้ายกกล่องเลยนะครับ เป็น Fast Charge สิบห้า วัตต์นะครับ ห้าสิบเก้า นะ ห้าสิบเก้า วินะครับฆ่าเชื้อ ยู วี ประมาณหนึ่งนาทีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ